แบบนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่ เพราะเราอะไม่มีสตางค์ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอ ฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
ดี ดี เอามาอีกก็ดีนะ อร่อยจริงๆ ด้วย
ใช่
อร่อยจริง
อร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ จะเอาอีกไหม จะเอามาให้อีก
โอ๊ย โอ๊ย พอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้ว ที่เธอเอาขนมอร่อยๆ มาให้เรากิน
แล้วเธออะชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อ ฉันน่ะชื่อจุก และนี่ก็ชื่อเปีย
เธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอก ฉันไป